แต่งด้วยวิปครีม ถ้าชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่ได้ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูนมสดปั่น 5 สูตรมาฝาก จะทำกินเองหรือว่าทำขายก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของนมสดปั่น 5 สูตรค่ะ ก็จะมีผงสมูทตี้นะคะ มีน้ำผึ้ง มีน้ำเชื่อม มีเลมอนสำหรับตกแต่ง เกลือ สตรอเบอรี่สดเอาไว้ตกแต่งนะคะ นมข้นจืด นมสดจืด มีน้ำผลไม้ตามชอบเลยค่ะ และก็มีวิปปิ้งครีมสำหรับตกแต่ง มีน้ำผึ้ง น้ำแดงเฮลูบอย มีน้ำสตรอเบอรี่ น้ำมะนาวเข้มข้น มีน้ำลิ้นจี่เข้มข้น แล้วก็เครื่องปั่นที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องปั่นสุญญากาศของฟิลิปค่ะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สูตรแรกนะคะ เป็นนมน้ำผึ้งปั่นค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไป วันนี้จะทำเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ น้ำผึ้งเราเอาผสมน้ำแล้วก็ละลายไมโครเวฟนิดนึงค่ะ มันจะได้เจือจางแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะ ความหวานนี่ปรับได้ตามชอบเลย ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ นมสดจืด ผงสมูทตี้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเครื่องปั่น จะเป็นเครื่องแบบสูญญากาศนะคะ จะมีให้เลือก 2 โหมดนะคะ ก็คือโหมดนี้จะเป็นการปั่นอัตโนมัติค่ะ กับโหมดนี้เป็นการปั่นเองแบบแมนนวลค่ะ เราก็จะเน้นง่ายนะคะ ก็คือกดปุ่มนี้ได้เลย เครื่องกำลังจะดูดอากาศออกนะคะ เราก็รอสักครู่ พอดูดอากาศเสร็จเครื่องก็จะปั่นเองอัตโนมัติเลยค่ะ พอปั่นจนละเอียดแล้วเราก็กดปุ่มปิดได้เลยค่ะ แล้วก็กดปลดล็อกสุญญากาศค่ะ ก็จะมีเสียงฟู่แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถอดโถปั่นออกได้เลยค่ะ ถอดฝาบนออกก่อนนะคะ แล้วก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ เนื้อเนียนมากเลย แต่งด้วยวิปครีมค่ะ แต่งด้วยเม็ดน้ำตาลสีเล็กน้อยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ รสชาติก็จะหอมมันนะคะ หอมกลิ่นน้ำผึ้ง แล้วก็หอมนมสดค่ะ เขาบอกว่าเครื่องนี้นะคะ จะปั่นได้เนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะไม่เกิดการแยกชั้นด้วย และที่สำคัญประโยชน์ก็จะอยู่ครบถ้วนมากกว่าการปั่นแบบปกตินะคะ ถ้าใครชอบเมนูนมน้ำผึ้งปั่นก็ลองทำดูได้ค่ะ จะทำกินเองหรือว่าทำขายก็จัดได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นเมนูนมสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ ก็จะใส่น้ำแข็งลงไป นมสดจืดค่ะ ใส่นมข้นจืดนะคะ เพื่อเพิ่มความมันให้กับนมค่ะ ถ้าไม่ชอบหรือไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะ น้ำเชื่อมความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อตัดเค็มนะคะ ผงปั่นสมูทตี้ ใส่สตรอเบอรี่สดลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นเหมือนเดิมเลยค่ะ หมุนเพื่อเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็กดปุ่มปั่นอัตโนมัตินะคะ ก็ปล่อยให้เครื่องทำงานสักพักค่ะ เครื่องจะทำงานเพื่อดูดอากาศออกนะคะ สังเกตที่ไฟค่ะ พอหมุนครบรอบเครื่องก็จะทำงาน เครื่องจะบดสับน้ำแข็งก่อนค่ะ พอละเอียดดีแล้วเราก็กดปุ่มเดิมเพื่อหยุดการทำงานค่ะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเต็มแก้ว 16 ออนซ์พอดีค่ะ แต่งด้วยวิปครีม ถ้าชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่ได้ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะ แล้วก็ปักหลอดลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นมสดสตรอเบอรี่ปั่น เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ สีสวยมากเลย รสชาติจะติดเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ มีความหอมของสตรอเบอรี่ด้วย อร่อย รสชาติไม่หวานมากกำลังดีเลยค่ะ ใครชอบเมนูเปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้ต้องลองเลยค่ะ ส่วนผสมของนมชมพูปั่นค่ะ เราก็จะใส่น้ำแข็งลงไป นมสดค่ะ นมข้นจืด น้ำแดงค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าน้ำแดงก็หวานอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวานจะเติมเพิ่มก็ได้ค่ะ ผงสมูทตี้ ปิดฝาแล้วก็ปั่นเลยค่ะ เตรียมแก้วแล้วก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ ตกแต่งด้วยวิปครีม โรยด้วยเม็ดน้ำตาลสีๆค่ะ นมชมพูปั่นก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นมชมพูปั่นหรือว่านมเย็นปั่นนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ หอมแล้วก็หวานชื่นใจมากๆเลยค่ะ อร่อยดีค่ะ ไม่ได้กินเมนูนี้นานมากๆเลยค่ะ ทำให้รำลึกถึงวัยเด็กเนาะ นมชมพู นมเย็นปั่นอะไรแบบนี้ค่ะ สดชื่นดี ใครชอบก็ลองทำดูได้ค่ะ ส่วนผสมของนมมะนาวปั่นค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลย ตามด้วยน้ำมะนาวเข้มข้น น้ำเชื่อม ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ นมสดจืด นมข้นจืด ใส่เพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ผงสมูทตี้ ปิดฝาแล้วก็ปั่นเลยค่ะ เทนมมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ นมมะนาวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นมมะนาวของเรา เห็นไหมคะว่าเนื้อเนียนแล้วก็แบบว่าละมุนมากเลยค่ะ มันจะเป็นสีเดียวกันไม่มีการแยกชั้นเลยนะคะ คนก่อน ตัวสมูทตี้นะคะ มันนุ่มมากเลย รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหอมกลิ่นมะนาวค่ะ รสชาติเหมือนนมเปรี้ยวรสผลไม้รวมเลยค่ะ คือมันจะมีความหอมของกลิ่นมะนาวนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนแล้วก็นุ่มมากๆเลย อร่อยอ่ะ สดชื่น กินแล้วแบบว่าสดชื่นมาก เด็กๆน่าจะชอบนะคะ เมนูนี้ ใครที่ชอบกินสมูทตี้รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แนะนำให้ลองนมมะนาวปั่นเลยค่ะ รับรองว่าจะติดใจ นมลิ้นจี่ปั่น เราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำลิ้นจี่เข้มข้น น้ำเชื่อมเล็กน้อยค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ นมสดจืด นมข้นจืด ผงสมูทตี้ค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นเหมือนเดิมเลยค่ะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลสีๆแบบนี้นะคะ นมลิ้นจี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นมลิ้นจี่ปั่นจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ หอมอ่ะ หอมลิ้นจี่ หอมกลิ่นนมแล้วก็เนื้อสมูทตี้นะคะ เนียนแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ อร่อยชื่นใจอีกแล้วค่ะ ใครที่ชอบกินลิ้นจี่หรือว่าน้ำลิ้นจี่ปั่น อยากให้ลองสูตรนี้ดูบ้างค่ะ นมลิ้นจี่ปั่น อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับนมสดปั่น 5 สูตรที่เอามาฝากวันนี้ หวังว่าทุกคนคงชอบค่ะ ใครอยากจะทำกินเองหรือว่าทำขายก็ได้เลยนะคะ ชอบเข้มข้นมากหรือว่าเข้มข้นน้อยก็ลองปรับสูตรดูได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ